โอเค109ก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับก็ได้แซงรถธรรมดา211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินมานะครับ ตอนนี้นะครับรถก็เพิ่งออกจากสถานีรถไฟคลองมะกดมานะครับส่วนทางนู้นก็เป็น109ที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้ นะครับส่วนในราง2เนี่ยผมขอเดานะว่าเป็น636นะครับน่าจะบึงพระแหลมฉบังเนาะนะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ถามว่าเราถ่ายรถไฟไปทำไมหลายคนสงสัยนะครับระหว่างที่รอรถธรรมดา211มาเนาะนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมคนเราเนี่ยต้องถ่ายรถไฟถ่ายไปทำไมนะครับถ่ายเพื่อความสวยงามครับผมไม่มีอะไรมากนะครับจะถ่ายลง YouTube ไปสร้างรายได้เนี่ยได้นะครับเอาไปลงเฟซให้คนหันมารักรถไฟไทยเนี่ยได้นะครับสามารถเอาไปลงในได้หมดเลยแต่ไปลงในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับอย่างเช่นพวกเว็บพนันอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะนะฮะ ก็ กะว่าจะไปลงคลิป109เลยแต่ขอถ่าย2คลิปไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยลงทีหลังนะครับ นะ ก็ถ่ายรถไฟเนี่ย ถามว่าเราถ่ายเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่ จะทำให้รถไฟไทยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะนะครับนะ เราถ่ายไปเพื่อความบันเทิงสนุกสนานครับไม่มีอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ผิดกฎหมายครับอยากถ่ายถ่ายเลยเห็นไหมตอนนี้ผมกำลังอธิบายอยู่นะครับ โอเค211ก็กำลังมานะครับเรายังไม่เห็นแสงไฟเลยรถเพิ่งออกจากคลองปรากฏมาน่าจะบวกกับรอทาง109ด้วยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวบางวันที่109แซงมาก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ยังไม่เห็นแสงไฟนะครับนะ109น่าจะไปได้ครึ่งทางทางนู้นแล้วนะครับไปผ่านตรง สี่แยกนะครับโอเคแสงไฟเปิดมาแล้วครับ211ก็ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่รักรถไฟไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบบอกว่าไม่ชอบรถไฟไทย อันนั้นก็ปัญหาของคุณไม่ใช่ของผมนะครับผมสะดวกแบบนี้นะครับผมชอบรถไฟไทย นะครับนะ โอเค กูเกือบวางมวยแล้วไหนเหี้ยถนัด โอเค ระหว่างนี้เราก็ดู636ไปก่อนแล้วกันนะครับเป็นด่วนดำรถ Wi-Fi นะครับมันเป็นรถน้ำมันนะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้วยไหม นะครับ ตอนนี้ยังข้ามไม่ได้นะครับมีรถสินค้าจอดขวางทางอยู่นะครับถ้าคนที่แบบว่าข้ามได้เนี่ยจะข้าม นะครับผมข้ามได้นะครับ ก็ ผมข้ามเนี่ยถามว่าผมข้ามยังไงตอนแรกเนี่ยผมก็เอามือสองข้างเนี่ยแตะขึ้นไปโดดฝั่งนู้นแต่พอมาตอนเนี้ยจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบว่าเอาตัวเนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้ นะครับแต่ระวังนะมันจะมีไอ้เหล็กอยู่ระวังมันแทง นะครับ นี่คือความเสี่ยงนะครับที่เราจะเจอเนาะนะครับบางทีรถสินค้ามันจอดอยู่นะครับข้ามไม่ได้ นะครับบางทีถ้าคนที่คิดว่าข้ามได้ก็ข้ามเลยนะครับโอเคเครื่องกั้นทางนู้นลงแล้วครับ หมายความว่ารถธรรมดา2-1ก็มาแล้วนะครับ2-1ก็เสียเวลามาเยอะเช่นกัน นะครับเมื่อกี้เนี่ย109เนี่ยก็เสียเวลาไปประมาณ47นาทีนะครับเพราะว่ามันถึงตอนทุ่ม49ออกทุ่ม50นะครับหรืออาจจะ50ก็ได้เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยอาจจะ48ก็ได้นะครับนะแต่109ล่าช้ามาอยู่ที่47นาทีเนาะนะครับ ถ้าเดาผิดเดาถูกเนี่ยก็ขออภัยนะครับบางทีเนี่ยคลิปกับ แบบเวลาที่ผมลงเวลาไหนเช่นช้า จอดรอทางรถธรรมดาอยู่ครับกำลังมา บางทีเนี่ยนะครับ ลงคลิปรถไฟไทยเนี่ยบางทีล่าช้าแบบ47อย่างเงี้ยพอไปดูใน ระบบติดตามขบวนรถเนี่ยปรากฏว่าล่าช้า48นาทีเห็นไหมในคลิปวิดีโอกับไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันต่างกัน นะครับ เราถ่ายเพื่อความบันเทิงครับไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้ รถไฟไทยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าไปโปรโมทเว็บพนันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราถ่ายเพื่อความบันเทิงครับผม แล้วจะถ่ายไปทำไมล่ะก็เราอยากถ่ายอ่ะเข้าใจป่ะบางทีอารมณ์เราเหมือนแบบเหมือนคนเพิ่งเห็นรถไฟครั้งแรกอ่ะแล้วแบบเฮ้ยกูอยากเห็นว่าอย่างเงี้ยนะครับกูอยากเห็นรถไฟมากเลยมันเป็นยังไงวะนี่ไงหน้าตาที่กูเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับหัวจักรไม่ว่าจะเป็น Alstom G A G K Hitachi อะไรต่างๆเนี่ยทุกคนอยากเห็นหมดแหละนะครับหัวจักรไอ้น้ำ P5183 QSY เห็นไหมผู้คนก็อยากเห็นหมดนะครับ ทำไมล่ะ คนเราเกิดมามีชีวิตครั้งเดียวครับนะ ต้องรีบทำอะไรให้แบบ ให้เสร็จอ่ะก่อนที่จะตายเพราะว่าตายไปแล้วเนี่ยเราเอาอะไรไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วแต่ความดีกับความชั่วไปเท่านั้นเองถ้าทำดีเนี่ยคือสวรรค์บาปเยอะตกนรกนะครับ แต่ถ้าบุญกับบาปเนี่ยมันยังกึ่งๆอยู่นะครับยังสูญสีเนี่ย ก็จะวนโลกอยู่7วันและจะมีเจ้าที่ยมบาลเนี่ยรับไปนะฮะ นอกเรือรถไฟ เมื่อกี้ตอนถ่าย109นะครับผมเกือบวางมวยแล้วนะครับ มันมีศัตรูอยู่คนหนึ่งนะครับไอ้ศัตรูคนนี้มันเป็นโรคจิตนะครับ ผมกับเขาเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกันหรอกนะครับ แต่ว่าพอสักพักหนึ่ง นะครับผมโดนสาดน้ำแล้วผมโดนด่า มันด่าใช่ไหมผมสวนแม่งเลยวันนั้นน่ะถ้าใครได้ดูคลิปเก่านะมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งเขาด่ามาผมด่าสวนแม่งเลย นะครับแล้วเขาสาดน้ำใส่ผมผมก็ไม่รู้จะทำไปทำไม นะครับทำไปคุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์เย็ดแม่ เมื่อกี้เกือบวางมวยแล้ว นะครับถ้าไปมองหน้าเดี๋ยว เอาย่ามาเคลียร์ด้วยนะครับคนเดียวคงไม่ไหวหรอกนะครับ ผมเบื่อแล้วที่จะเป็นศัตรูอ่ะอย่าเป็นมิตรด้วยซ้ำ ถ้ามันเคลียร์กันไม่ลงจริงๆเนี่ย ขอเป็นศัตรูดีกว่า นะครับตอนนี้ศัตรูผมมีเยอะนะครับไม่ได้มีน้อยหรอกมีเยอะเพื่อนก็มีเยอะนะครับเท่าๆกัน นะครับแล้วแต่คนมันคิดแล้วแต่คนที่เขาแบบมีหวัง นะครับ โอเค ก็636ทางขบวนโดย Alstom 4418นะครับนะ โอเคมาแล้วครับ211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหิน จากที่ผมพูดไปนะว่าเราเหลืออีกประมาณ16วันที่เราจะเดินทางกันนั่งจากชุมแสงไปลงนันสิตนะครับโดยยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้นั่งรถธรรมดาหรือรถเร็วกันแน่นะครับเพราะผมยังไม่มั่นใจเลยว่าย่าเขาจะนั่งขบวนไหนกันแน่ นะครับโอเคเปิดหวีมาแต่ไกลฮะ211คุณปู่หรือเปล่าครับ GK ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเสียงหวีดอะนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ติดกับรถไฟไงบางทีต้องจำเสียงให้ได้ว่าอันนั้นมันเสียง Alstom GK G E A ชิชิอะไรเงี้ย ผมว่าเป็น Alstom มะหรือว่าคุณปู่ อ๋อคุณปู่ฮะหมายเลขอะไรฮะคุณปู่ GK ครับผม ใช่ฮะคุณปู่ หลานมาเจอปู่นะครับ4044อีกแล้ว ช่วงนี้เข้ามาบ่อยจังเลยขบวนเนี้ยนะครับคุณปู่ GK 4044 นะครับ
ว่าสถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีกำลังส่งลงสถานีชุมแสง
ก็
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนให้ถูกต้องเลยครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ไปโดน
จาก
109แซงมานะครับ
ที่ 1ไปแล้วธรรมดาเที่ยวขึ้นที่ 211 รับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสะพานหิน
โอเคก็พอมีคนลงนะครับพอมีคนลงอยู่ กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะครับ
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเคนี่ก็เป็นรถธรรมดา21นะครับที่ก่อนหน้านี้โดน109 แซงมา
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจุลส่งผู้โดยสารสถานีวังกาบางโมนาขอไก่ลงตะโกไปกับสถานีสะพานหินครับ
โอเค รู้สึกว่าคุณปู่ GK 4044เนี่ยจะมาประจำเลยนะครับบางวันมาบางวันไม่มานะครับ สงสัยติดใจนะครับ สงสัยติดใจสายเหนือเลยมาทำบ่อยนะครับ โอเค ราง2ก็เป็น636ที่กำลังออกนะครับ การมาเจอกันของหลานอัลสตอมกับคุณปู่ GK นะฮะ โอเค ออกไปอย่างสวยงามฮะ211โอเค เนาะนะครับ โอเค ราง2ก็เป็น636ที่กำลังออกนะครับ ถ่ายยาวๆไปเลยนะครับเดี๋ยวไปลงทีเดียวนะครับ109ได้ลงก่อนแล้วก็คลิปนี้ตามไปที่หลังเนาะนะครับ กล้าแทนนะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นการพูดก่อนที่รถธรรมดา201จะมา เนาะนะครับ โอเค ไปสวยงามฮะ211และ636โอเคฮะ เสียงเร่งเครื่องเอาตอม 4418โอเคเดี๋ยวไปลงคลิปนะฮะ